จิ้มโจ มันเต้นๆเนี่ยครับ ชิมกันให้เห็นเลยอ่ะ
กุ้งไฮโลกุ้งไฮโล
หมดแล้วครับ กุ้งเต้นครับ อ่ะน้องดูกุ้งเต้นไง ดูเลยครับ ขายจะได้ครับ
ชุดละห้าสิบครับผม
ชุดละห้าสิบเหรอครับ
ครับผมพี่พร้อมทานเลยครับผม หรือว่าจะขายเป็นกุ้งขาวก็ได้ครับพี่ที่มันนอกหน้าห้องเอาไปตำเองก็ได้ครับผมขายเป็นถุงครับ
กุ้งขาวขายจะได้ครับ
ขายสามสิบบาทครับพี่ สามสิบบาทแยกไปครับแต่ไปตำเองครับผม
อ๋อครับ
ครับผมเอากี่ชุดดี
ลองเอาชุด
ได้ครับผม เอารสชาติจะได้น้อง
ส้ม
เอาเอา เพิ่มส้มเห็นน้อยเนาะได้ครับ แต่เทศปานกลางเนาะ
นี่สดๆเลยนะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อตีขาวๆคัดออกเป็นตีแล้วครับ
อ่าคัดออกก็คือไปเอามาเหมือนเจ้าเองนะปีไปเอามาเนี่ยแต่มัน มันนอกกรนี่นะครับผมเพราะว่ามันเอาเจ้าล่ำอีซ้ำเตือมันก็เอาขายห้องก็ได้ครับผมแต่ว่า วันนี้ เหตุสุวิสัยหน่อย ครับผม
สุวิสัย
มัน นอกเหลวไปหน่อยวันนี้
เป็นแต่ภูมิอากาศครับอากาศ
ครับเป็นแต่อากาศครับอากาศมันร้อนล่ำกุ้งมันกับไข่ไว้ครับผม
อ๋อนี่ใส่เครื่องปรุงไว้แล้วนะครับ แล้วก็ให้มันเต้นใส่ในนี่เนาะ
ครับผมให้ลูกค้าไปเขย่าเองตอนที่พร้อมทานนี่นะครับ
อ๋อครับ
ครับ ถ้าเขย่าไปเลยเดี๋ยวมันก็จะ เว้ยน้อยตายเว้ย
ครับ
น้องได้แล้วครับเขย่าก่อนทานนะครับผมเขย่าแต่ๆเนอะขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะครับ นี่มีอย่างพอครับตรงไหนนะครับ
มีหลายอย่างครับพี่มีหอมแดงมีตะไคร้ครับผมผักไผ่หอมดวน ผักป้อมแล้วก็
ผมเอาสูตรครับเดี๋ยวจะกินนี่เลยครับ
ว่าอย่างนี้ครับ ธรรมชาติบ้านเฮาเลยพี่ที่เฮากินกันทุกวันเนี่ย
ครับ
ครับ แต่มันหายากกินหากิน
นี่มะนาวนะครับ
ครับผม
เติมพริกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เต้นๆนะครับ ใส่แล้วครับ สดๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวจิ้มไม่พอเลยครับ ไม่ต้องไปบ้านครับ จิ้มโจ มันเต้นๆเนี่ยครับ เรากำลังหาที่เต้นๆอยู่นะครับอ้าว
อย่างนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ เขย่าเลยครับเขย่าเลยใส่แล้วเขย่าเลยครับ
ครับผม
เอา เขย่าแล้วครับเดี๋ยวผมจะขอจ้อน ใบนะครับกินเจ้านี้เลย มาครับ
ครับผม
ชิมกันให้เห็นเลยอ่ะ
กุ้งไฮโลกุ้งไฮโล
เขย่าได้แล้วครับรอรอมันใช้สาแล้วกันครับ
ครับผม
ยมจะวิทย์ไป กุ้งเต้นครับพ่อแม่พี่น้องปลาตัวตัวขาวๆก็มีครับตัวใสๆก็มีเนาะ
ครับผมมันนอกหน้าครับพี่
อ๋อครับ
ครับผมแต่เป็นสดๆภายในวันนี้แน่นอน
ครับ
ถ้าข้างคืนบอกมาขายครับ
ถ้าข้างคืนก็ตายเลยนี่
ตายเลยครับผม
มานี่แล้วครับขอจ้อนใบนะครับ เปิดเลยครับ เอาจ้อนใหญ่ๆครับจ้อนน้อยบอกครับ จ้อนใหญ่ไหมครับ
ใหญ่พี่ก็
มาไหมครับมายังเต้นอยู่ด้วย นะครับผมแม่พี่น้องครับยังเต้นอยู่นะครับ
ไหน
มีพักเหรอครับ
มีครับผมมีครับผม
วางนี้แหละครับมาจัดเลยครับจัดเลย
ครับนี่ครับผม
ครับผมแม่พี่น้องครับจิ้มครับชุดละห้าสิบบาทนะครับ ก็เต้นต้องถูลงกัน จิ้มหมดแล้วครับ เมื่อครับผมแม่พี่น้อง หวาน
ไปร้อยแหละเจ้า
กาดบ้านม่วงนะครับ
ครับผมกาดบ้านม่วงครับ
ครับผมแม่พี่น้องมาจิ้มหมดนะครับ
ที่บ้านหม้อด้วยครับผมแล้วก็ถนนคนเดินวันเสาร์ครับ
อ๋อครับ ถนนคนเดินวันเสาร์กาดบ้านม่วงนะครับ
ที่จังค้ำครับผม
ครับ พอเปลี่ยนหมกหัวก็ เปลี่ยนต้นกินอยู่นี่
เต้นกันครับ
ยิ้มเลยครับ วิดออกกะเข้ามาเข้ามา เอาละครับทางตรงไม่ต้องอ้อมครับ อืม มันครับ ส้มๆเผ็ด
เต้นก็ครับ เครื่องถึงแน่นอนครับผักปลอดสารพิษปลูกคนเดียวบ้านครับผมรอดของอุ้ยมาครับ
อืม อยู่บ้านนะครับ
ที่บ้านแวนครับผม
บ้านกุ้ง
แวนแวนสีชุมแวนพัฒนาบนนะครับตามไปบ้านไม่ต่ำบนนะครับ
อืม ครับ
ครับผม พักก็สวนอุ้ยจะใครก็อุ้ยครับ มาลงทุนเลยครับซื้อ
นึกว่ากุ้งของอุ้ยอะ
กุ้งกุ้งก็อุ้ยเลยครับผมดักมาครับผมดักมาแล้วก็ซื้อมาผ่องครับมันจะได้ปริมาณที่พอขายครับถ้าดักถ้าดักคนเดียวมันพอขายไป
เอา
ไม่ร้อนเลยครับใหม่ร้อนเลย
หวานกุ้งกุ้งไม่หวานเนาะ
ครับผม
อืม
พอเจอเครื่องสมุนไพรความคาวมันจะลดลง
ครับ
ครับผมความคาวมันจะลดลงมันจะกลายเป็นความแซ่บ เข้ามาแทน
ครับป้าประมาณไปน้องมาจิ้มกุ้งเต้นครับ ตอนหน้าเขียงครับตอนหน้าตู้เลยนะครับ เอา
อันไหนนะครับขนมเบื้องถังแตกร้อนๆเลย
โอ้
ใหม่ร้อนๆเลย
เอาละครับ สักสองจ้อนใหญ่ๆก็จะหมดแล้วนะครับเอา
เต้นก็ครับ
ครับรวม
ชุดละห้าสิบพร้อมทานครับผม ว่าจะไปยำเองที่บ้านก็ได้ครับผม
ถุงเนาะ สองถุงสี่สิบบาท สองถุงเดียวล่ะ
อืม
นี่ก็สามบาท ถังแตกก็สามบาทครับ
นะครับตัวที่ไม่ได้ย้ำอยู่ในตู้นี่นะครับ
ครับผม
บาทครับหมูแกง
เป็นเป็นนะครับ
คือเราตักเราตักเครื่องใส่เครื่องอย่างจะเองอินเตอร์ปีหันนี่ก่อนครับแล้วก็ก้อยตักกุ้งโมใส่
อืมครับ
ครับผมก็จะมีลูกเล่นให้เขย่าให้ลูกค้าได้พอพองนี่นะครับ
นะครับ กับกุ้งเต้นกุ้งเต้นครับเอา อืม
คุณเต้นก่อนครับพี่ ได้ครับ
ครับลูกค้ามาสั่งแล้วครับ เพราะเสียงใส่แล้วครับ
ขนมครับใหม่ๆร้อนๆเลย
ได้แล้ว ว่าย
สายไหมจะหมดเลยนะครับสายไหมหมดแล้วหมดเลย
เอา หมดครับหมด หมดแล้วครับ กุ้งเต้นครับล้ำครับ
ผู้สล่าง
เอาจ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์
หวาน ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ก็หาน้ำกินเนี่ย ครับตัก ใส่ถ้วยเขย่านะครับ เขย่าเขย่าเขย่า กินได้ทันที ครับขอบคุณครับ
เอาสายไหมสีไหนครับ
ผมครับนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับตั้งเลยครับกุ้งเต้นครับ
เต้นครับ คนละห้าสิบบาทครับผม เอาชุดหนึ่งแล้วครับ เอาต้องเฮ็ดเยอะเอาเฮ็ดน้อยเหรอครับบอกได้ครับผมได้ครับ